ก่อนข้อ ยี่สิบหก ข้อนี้บอกว่ากำหนดให้ A นะครับเป็น เป็นอะไรเนี่ยลบสามลบสองลบหนึ่งหนึ่งสองสามสังเกตว่าไม่มีเลขศูนย์นะไม่มีเลขศูนย์ A เป็นเซตนะ A เป็นเซตเซตของตัวเลขหกตัวมีสมาชิกหกตัว เลขลบสามถึงเลขบวกสามไม่มีเลขศูนย์นะครับ ทีนี้ดูเซต B บ้าง เซต B เป็นเซตเหมือนกันแต่ว่าดันเป็นเซตที่อยู่ในรูปของเมทริกซ์เห็นไหมเมทริกซ์แปลว่าเรื่องนี้ผสมสองเรื่องคือเรื่องเซตแล้วก็เรื่องเมทริกซ์นะครับเมทริกซ์ B เนี่ยดูจากสภาพแล้วมันเป็นเมทริกซ์แบบพิเศษเห็นเปล่ามันมีศูนย์อยู่แผงล่างเห็นไหมเป็นลักษณะสามเหลี่ยม นะครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยม อันนี้ถ้าจะเรียกชื่อมันมีชื่อด้วยใช่ไหม เรียกว่าเมทริกซ์สามเหลี่ยมหรือเปล่า ใช่ป่ะ สามารถที่เวลาเอาไปคูณกับใครบางคนอ่ะแล้วมันจะทำให้มันมีค่าศูนย์โผล่ออกมานะครับ แล้วประโยชน์ของเมทริกซ์อย่างเงี้ยเขาเอาไปทำพวกเมทริกซ์แต่งเติมคุ้นๆไหม เวลาแก้แก้ปัญหาเรื่องระบบสมการอ่ะมันก็จะง่ายนะฮะ เราลองดูนะ เมทริกซ์ B เนี่ยเขาบอกว่า เค ไอ ก็คือ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ เค ห้า เค หก เนี่ย เค ไอ อยู่ใน A นะครับ อยู่ใน A อ๋อก็เพราะว่า A มีเลขหกตัวพอดีเพราะนั้นเลขลบสามลบสองลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สามมันจะถูกแทนเข้าไปในเมทริกซ์โอเคไหม จะถูกแทนเข้าไปในเมทริกซ์นะฮะ โดยที่ค่า i เนี่ยค่า i อยู่ในช่วง เอ่อหนึ่งถึงหกนะฮะหนึ่งถึงหก หมายความว่าไงวะ อ๋อก็คือตัวที่หนึ่งถึงตัวที่หกไงอ่ะก็ใช่ไงมันก็คือลบสามลบสองลบหนึ่ง พี่คิดว่ามันแทนตรงๆเลยอ่ะมัน เค หนึ่ง ก็คือลบสามอ่ะใช่ป่ะ เค สอง ก็คือลบสอง เค สาม ก็คือลบหนึ่งแล้วก็แทนไปเรื่อยอ่ะนะครับ โอเคก็คือเท่ากับโจทย์ข้อนี้บอกเมทริกซ์เรามาแหละ นะ ไม่ได้ถามเรื่องเซตแต่ว่าเอาเรื่องเซตมาอธิบายเมทริกซ์ แล้วจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ถามอะไรครับถามความน่าจะเป็น <laughs> ในหนึ่งข้อมีสามเรื่องเห็นว่ามีเรื่องเซตมีเรื่องเมทริกซ์แล้วมีเรื่องความน่าจะเป็นถามว่า สุ่มหยิบเมทริกซ์ฮะจากเซต B boy ออกมาหนึ่งเมทริกซ์อ่า เข้าใจละเข้าใจละ ความหมายของการที่มันสุ่มหยิบได้เนี่ยแปลว่า เค หนึ่ง ถึง เค หก เนี่ยมันอาจจะไม่เรียงด้วย อาจจะไม่เรียงนะครับอาจจะไม่เรียงเอาละสุ่มมาหนึ่งเมทริกซ์ ความน่าจะเป็นครับ ที่จะได้เมทริกซ์ที่มีค่า determinant ของเมทริกซ์นั้นน่ะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หรือลบยี่สิบเจ็ด เท่ากับข้อใดครับผม โอ้ determinant คิดยังไงเนี่ย ยังจำได้ไหม ส่ายหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> คุณลงเป็นบวกคุณคุณคูณขึ้นเป็นลบอ่ะคุณคุ้นยัง คุณคุ้นยัง
อือฮึ
คือแปลว่า matrix B อ่ะมีหลายตัวถูกป่ะ มีหลายตัว แต่คำว่าหลายตัวมันจะต้องอยู่ในเลขลบสามจนถึงสามนั่นแหละนะครับ แล้วให้หาค่า determinant ของหลายๆตัวนั้นน่ะนะครับ เขาถามหาว่าความน่าจะเป็นที่จะได้ค่า determinant เป็น ยี่สิบเจ็ด หรือลบยี่สิบเจ็ดน่ะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าให้พี่เดานะ ยี่สิบเจ็ด กับลบยี่สิบเจ็ดอ่ะ มีโอกาสเป็นสอง คือมีความน่าจะเป็นสองไง มีสองรูปอะที่ได้ได้เลขเนี้ย หรือสี่ก็ได้ หรือสี่ หรือสี่นะครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะมีอีกค่าหนึ่งที่บังเอิญได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นพี่ดูช้อยเลย เห็นไหม ว้าว หรือหก หรือแปด หรือสิบ ไม่รู้ <laughs> อ่า แต่ส่วนเนี่ย ไม่แกล้งเราเห็นเปล่า ส่วนไม่แกล้งเรา หกกำลังสาม เห็นไหมฮะ หกกำลังสาม เหมือนกัน ดังนั้นก็คือบอกเรามาตรงๆแหละว่า sample space คือ หกกำลังสามอ่ะ เห็นไหม
อืม
แล้วช่วยคิดหน่อยสิว่าทำไม sample space ถึงเป็น หกกำลังสามครับ อืม มองออกไหม ก็มันมีหกตัว ใช่ป่ะ แล้วไงต่อ
ก็คืออะไรคะ
<laughs> ก็หกคูณหกคูณหกอย่างนี้ป่ะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> แต่โอเคสมมติจะเป็นหกกำลังสาม เพราะนั้นเขาถามว่าโอกาสอะที่จะได้ ยี่สิบเจ็ด หรือลบยี่สิบเจ็ด เนี่ย จากการใส่เลข A เข้าไปเนี่ย ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เข้าไปในชุดเนี้ย เป็นเท่าไหร่ เออ ถ้าไม่คิดอะไรเลยก็คือตอบข้อ A อ่ะ <laughs> หรือไม่ก็ตอบข้อ B อ่ะ หนึ่งในสองข้อเนี้ย แต่ถ้าคิดหน่อยมันอาจจะเป็นข้ออื่นก็ได้ เพราะนั้นไม่ได้ยากเท่าไหร่นะข้อนี้นะ ใช้สามเรื่องผสมกันคือเรื่องเซต ซึ่งใช้นิดเดียวใช้อธิบาย หลักๆคือใช้เรื่องเมทริกซ์ แล้วก็ใช้เรื่องความน่าจะเป็นนิดนึงเหมือนกัน คือแค่ใช้สูตรเฉยๆ ข้อนี้คือถามเรื่องเมทริกซ์อะไร ว่านักเรียนคิด determinant เป็นไหม แล้วรู้จักที่จะพยายามหารูปแบบอะไรบางอย่างเจอไหม เพราะถ้าเราไม่หารูปแบบเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า หูฉันต้องมานั่งคิด determinant คือ หก ยกกำลังสามอ่ะ ใช่ไม่ใช่ <laughs> ทันไหม ก็ sample space คือ หก ยกกำลังสามไง นึกออกป่ะ เธอก็ต้องคิด determinant คือ หก ยกกำลังสาม ซึ่งเยอะมากนะ หก หก สามสิบหก สามสิบหก คูณหก เป็นเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห หลายร้อยอ่ะครับ โอเค ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องมีการหา pattern หรือว่าหาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆครับ จึงได้เวลาที่ค้นหา ก็อันนี้เขียนให้เนาะ อันนี้ก็คือ det ใช่ไหมฮะ อ่า เดี๋ยวเอากระดาษขาวขึ้นมาปิดก่อน ชึบ คือพยายามคิด det ก่อนใช่ป่ะ เพราะว่าโจทย์อยากหา det ใช่ไหมจากไอ้เจ้าสิ่งนี้ ถูกไหมฮะ นะหยิบสุ่มขึ้นมา แล้วบอกว่า det เนี่ยมันได้ ยี่สิบเจ็ด หรือลบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งไอการหยิบสุ่มเนี่ย ki อยู่ใน A เนี่ย ขอตีความอันนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะ คำว่า ki อยู่ใน A โดยที่ i อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงหก อ่ะ แปลว่าใช้ซ้ำได้นะ มันถึงได้ได้เฉลยอ่ะ มันถึงได้ไม่ใช่เฉลย ช้อยคำตอบมันถึงได้เป็นถึง หก ยกกำลังสามอ่ะ มันมีการใช้ซ้ำได้ ความหมายของการใช้ซ้ำคือ เค หนึ่ง อะครับ มันอาจจะเป็นเลขลบสาม เค สอง ก็เป็นลบสาม เค สาม ก็ลบสาม เค สี่ ก็ลบสาม เค ห้า เค หก ลบสามหมดเลย ได้ นึกออกป่ะ หรือ เค หนึ่ง อาจจะเป็นลบสาม เค สอง เป็นลบสอง เค สาม เป็นลบหนึ่ง แล้วก็ไล่ไปคือใช้ไม่ซ้ำก็ได้ เพราะนั้นจะใช้ซ้ำหรือใช้ไม่ซ้ำก็ได้ โอเคป่ะ อ่ะ ตีความตรงนี้ก่อนนะ ประเด็นที่หนึ่งนะ ใช้ซ้ำได้นะครับ
อือฮึ
อันที่สอง เมื่อเราพยายามคิด det เนี่ย อันนี้คือสูตร det เนาะ ใช่ไหม คิด det ก็ดึงเข้ามาอีกสองอัน แล้วก็คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบใช่ป่ะ เราจะพบว่าเมทริกซ์ประเภทที่เป็นสามเหลี่ยมล่างอะครับ อันนี้ไม่ได้เรียกสามเหลี่ยมล่างพูดผิด เรียกว่าสามเหลี่ยมบนนะครับ มันจะมีการคิดค่า det อะเท่ากับแนวทะแยงคูณกันครับ ก็คือ เค หนึ่ง คูณ เค สี่ และคูณ เค หก ครับ เป็นค่า det เพราะนั้น det ของตัวเนี้ย det เท่ากับ เค หนึ่ง เค สี่ เค หก ครับ สามตัวนี้คูณกันนะ ทีนี้โจทย์ต้องการบอกว่า det เนี่ยมีค่าเท่ากับบวกลบยี่สิบเจ็ด ต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่าไอ้บวกลบยี่สิบเจ็ดเนี่ย ขอแยกตัวประกอบของมันหน่อยได้ไหมว่ามันแยกตัวประกอบเป็นอะไรได้บ้างครับ บวกลบยี่สิบเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ถูกปะเพราะนั้นบวกลบยี่สิบเจ็ดมันก็คือสามคูณสามคูณสามใช่ไม่ใช่ ใส่ค่าบวกลบเข้าไป จบไหม จบไหม ทันไหมฮะ ทันไหมฮะ นะ
อือฮึ
ด้วยเหตุนี้พี่จึงสรุปได้ว่า ไอ้ค่า k เนี่ย เค หนึ่ง เค สี่ เค หก อ่ะ มันเป็นได้สองเลขครับ คือถ้าไม่บวกสามก็ลบสาม ทันไหมฮะ เพราะว่ามันจะเป็นเลขเก้าไม่ได้ คือเลขเก้าอยู่นอกเซต A เก็ตปะ เลขเก้าอยู่นอกเซต A นะครับ ดังนั้นมันจะไม่บวกสาม มันก็ต้องลบสาม ทั้งบวกสามและลบสามอยู่ในเซต A โอเค ในขณะที่ตัวอื่นน่ะ K อื่นๆนะครับ เป็นได้หกตัวเป็นเลขอะไรก็ได้เป็นได้หกตัว ทันไหม จบแล้วฮะถ้าเข้าใจประเด็นนี้แล้วจบเลยอืม ถ้าเข้าใจประเด็นนี้แล้วจบเลยนะครับ ถามหาความน่าจะเป็น ใช่ป่ะความน่าจะเป็นที่จะได้เด็ดเท่านี้ ความน่าจะเป็นแล้วก็คิดว่า เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ใช่ไหมฮะ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส อืม เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ เอ็น อี ก็คือเหตุการณ์ที่จะได้ เดตเป็น ยี่สิบเจ็ด หรือลบ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ มันก็คือเหตุการณ์ที่ เค หนึ่ง เป็นได้สองค่า เค หนึ่ง เป็นได้สองค่า คือลบสามกับบวกสาม K เค สอง เป็นได้ทุกค่า คือหกค่า นะครับ เค สาม เป็นได้ทุกค่า เค สี่ เป็นได้สองค่า คือลบสามกับบวกสาม เค ห้า เป็นได้ทุกค่า เค หก ก็จะกลับมาเป็นได้สองค่าเหมือนเดิม ทันไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เค หนึ่ง เป็นได้แค่สองค่า ทันไหม เค สอง เป็นได้หกค่า นะครับ เค สาม เป็นได้หกค่า เค สี่ จะกลับมาเป็นได้แค่สองค่า ก็คือไม่ลบสามก็บวกสามนะครับ เอาหน้าออกไปแป๊บหนึ่ง นะฮะ เอ่อ เค สี่ แล้วใช่ป่ะ เค ห้า เป็นได้หกค่า เค หก จะเหลือแค่สองค่า นี่คือ เอ็น อี ครับ เห็นไหม ดังนั้น เอ็น เอส คืออะไรครับ เอ็น เอส คือทุกคนน่ะเป็นได้หมดไม่จำกัด เค หนึ่ง ก็เป็นได้หกค่า เค สอง ก็เป็นได้หกค่า เค สาม ก็เป็นได้หกค่า เค สี่ ก็เป็นได้หกค่า เค ค่า หกค่า เค หก หกค่า พี่ก็ตัดเลขเลย จบ เห็นเปล่า แล้วก็พี่ก็เหลือ พี่ก็ตัดอีก ข้างบนได้หนึ่ง ข้างล่างเหลือสาม คูณกันสามตัว นะฮะ โอเคไหม อืม อ๋อ แต่ข้อนี้มันไม่มีช้อยใช่ป่ะ เพราะนั้นพี่ไม่ตัดหมด <laughs> พี่จะเหลือข้างบนเป็น แปด แล้วข้างล่างจะเป็นหกกำลังสาม พี่ไม่ตัดหมด อืม พี่ก็จะได้ตอบข้อที่สามครับ นะฮะ ข้อ D dog เนี่ยฮะ แปดกับหกกำลังสาม จบ โอเคปะ เดี๋ยวนะ งงไหมเนี่ย งงไหม จบแล้ว งงไหมเก็ตไหม
อืม
ถามถามถามได้งงตรงไหนไหม
แล้วทำไมตอนแรกเราต้องตัดเป็นสามด้วย
อะไรนะตรงไหนตัดเป็นสาม
หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วที่มันเป็นเรื่องเป็นแปดหกกำลังสามอ่ะก็แค่ เขียนให้มันตรงกับช้อยใช่ไหม
ถูกถูกถูก คือถ้าเราตัดต่ำเลยมันจะเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดถูกป่ะคำตอบอะ
ซึ่งถ้ามันมีก็ต้องตัดต่อถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัด
ใช่แต่ว่าบังเอิญช้อยมันไม่มีข้อนั้นช้อยมันบันดันเป็นข้อที่ตัดไม่ต่ำ ก็เลยตอบนั่นแหละแปดส่วนหกกำลังสาม อือฮึ เนาะ ประมาณนี้ครับ โช เฮ้ยต้องขอเซฟอีกรูปหนึ่งที่มีหน้าคน ส่งไป โอเคไหม เฮ้ยวันนี้ทำได้หลายข้อเว้ยมา ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ใกล้ความจริงแล้วฮะมีทั้งหมดสามสิบข้อฮะ พี่ว่าวันนี้จบมาดูกัน เชิงซ้อนโอ้ยทำได้แง่แง่ของโปรดใช่ป่ะ
โอ้โห
แต่ทำไมดูมันวุ่นวายนิดหน่อย
ใช้คำว่าของโปรดได้เหรอ
นะแต่น่าจะทำได้ไหม เชิงซ้อนอ่ะ อืม